วันนี้จะมารีวิวนะครับ เส้นทางเดิน trekking นะไปปราสาทปลายบัด พอเพื่อนๆขับรถขึ้นมาถึงตรงนี้นะครับ ป้ายวิเวกอาสมเขาปลายบัด เราก็เดินตรงไปเลยนะทางนี้ จะเห็นประตูเหล็กอันนี้นะ แล้วก็ทางลูกรังนี้ครับ เดินตรงไปเลย อันนั้นนะใบเสมาซึ่งผมเคยมาทำคลิป นะทางนู้น วันนี้ยังแฉะอยู่นะ ฝน เพิ่งหายไป มีป้ายนะครับ ปราสาทปลายบัดหนึ่ง แต่พอมาเดินจริงๆอย่างนี้ ก็ดูยากเหมือนกันนะ ต้องดูแต่ทางที่เคยมีคนเดินผ่านมาแล้ว แล้วก็มีลวดหนามอันนี้นะ ใครสะพายเป้ระวังนะ มันจะเกี่ยวได้ ซึ่งมันจะชอบเกี่ยวเป้แน่นอน ไปต่อเลยครับ เจอป้ายอันที่สองแล้วนะ เดี๋ยวซ้าย มีข้อควรระวังอันหนึ่งนะครับสำหรับ การมาเดินป่าแถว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 เนี้ยแถวภูเขาไฟครับ คือมันจะมีต้นหนามเล็กๆอ่ะ ต้องใส่กางเกงขายาวและเสื้อแขนยาวนะครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวซูมนิดหนึ่ง <laughs> ซูมเท้า เนี่ยพวกนี้คือหินภูเขาไฟนะ หินที่มีรูพรุนแบบนี้นะ ทั้งหมดเลย ทั้งภูเขานี่แหละ วันนี้เป็นวันแรกนะที่ ความกดอากาศต่ำนะครับ จากประเทศจีนเดินทางมาถึง อีสานใต้ ทำให้ร้อนน้อยมากขึ้น อากาศเย็นลง ผมก็เลย มาถ่ายคลิปนี่แหละ เออนี่ไงขี้ควาย แสดงว่าควาย มาก่อนแล้ว พอ ฤดูหนาว ลมมาพัดมาถึงนะ เฟลครับ เฟลในอากาศมันก็จะน้อยลง เฟลก็คือ ความ ร้อนที่ทำให้เกิดเป็นไอสั่นๆนะครับ น้อยลงแล้วก็ฝุ่นในอากาศก็จะ น้อยลง ก็คือ แสงสว่างแจ่มใสมากขึ้น เวลาเราถ่ายภาพ หรือวิดีโอนะ มันจะ มีความแจ่มใส มีความคมมากกว่าเดิม จะสังเกตว่าเรากำลังเดินขึ้นนะ ขึ้นไปเรื่อยๆ เนี่ย ข้อดีของการมาภูเขาอย่างหนึ่งนะ เราไม่ต้องมองเห็นบ้านเมืองเลย เพราะว่าไม่อยากจะมอง บนภูเขานี้นอกจากจะเป็นหินแล้วก็มีทรายด้วย เนี่ย จะเรียกว่าทรายได้ไหมเนี่ย หินเล็กๆอ่ะ แต่ว่าที่เราเรียกทรายเพราะมันเป็นซิลิก้าใช่ไหม อันนี้มันไม่มันเหมือนไม่ใช่ซิลิก้านะเป็นหินภูเขาไฟ ถ้ามาเดินป่า ป่าเล็กๆแบบนี้ครับใน ภาคอีสานใต้นะ ขอแนะนำให้มาหน้าฝนนี่แหละมัน พอมีความเย็นอยู่บ้าง เพราะว่าถ้าเป็นหน้าแล้ง ทุกอย่างจะเป็นสีเหลืองกรอบ นี่ สวยนะมีป่าไผ่แบบนี้ด้วย ป่าไผ่เล็กๆอ่ะ จะเป็นหน่อไม้เล็กๆ ป้ายบอกทางปราสาทปลายบัดหนึ่งนะครับจะมีบอกไปเป็นระยะนะแต่ ยังไม่แน่ใจนะว่าจะบอกไปจนถึงปราสาทหรือไม่เดี๋ยวเราต้องเดินไปต่อครับ เดี๋ยวเพื่อนๆชักไม่มั่นใจนะ เพราะว่าป้ายเนี่ย บอกให้มาทางนี้นะเลี้ยวซ้ายแต่ว่ามีทางไปตรง กำลังคิดว่า จะเชื่อดีไหมเนี่ยเพราะว่าอาจจะมีคนแกล้งอะทำแบบหักมุมก็ได้นะ เนี่ย มาจนวันนี้แล้วเราไม่เชื่ออะไรง่ายๆแต่ว่า ในสถานการณ์แบบนี้ต้องลองเสี่ยงดวงเอานะ เลี้ยวซ้ายไปทางนี้แหละเนี่ยทางเล็กๆเนี่ย จะลองเชื่อครับ มันจะจริงไหม ในสถานการณ์ที่เราไม่รู้จะเลือกอะไรดีในพื้นฐานที่เราไม่มีความรู้นะ ว่าอันไหนเป็นทางที่ถูกต้องเพราะเราไม่มีประสบการณ์มาก่อนครับ การเสี่ยงจึงเป็นทางที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ เพราะฉะนั้นผลลัพธ์จะเป็นแบบไหนก็ ก็เป็นเรื่องของการเสี่ยงนะ เออยังไงเจอแล้วไปข้างหน้า เฮ้ยตรงนี้มันเป็นลาน ลานสวยเลย ปราสาทปลายบัดใช่แล้ว เพื่อนๆเห็นกลมๆทั้งหมดเนี่ยลาวานะเดี๋ยว ขอย้ำขอย้ำ เดี๋ยวหันไปดูด้านหลังก่อน เพราะว่านอกจากจะต้อง ใช้ความทรงจำในการไปแล้วต้อง ใช้ความทรงจำในการเดินกลับด้วย อันนี้ก็ยังกับบันไดโบราณนะ เฮ้ย ดีใจว่าคิดถูกนะที่มา หลังจากฤดูฝนแล้วต่อช่วงฤดูหนาวเพราะว่าไอเย็นจากดินที่ ชุ่มชื่นแบบนี้ ยังระเหยมาสัมผัสตัวเองบ้าง เออนี่ไงนะพวกต้นหนามแบบนี้ไอ้นี่หนามใหญ่ ให้ระวังนะ มันจะ มันจะเจ็บปวด จริงๆข้างๆทางเดินแบบนี้นะถ้าเราสังเกตดีๆก็เห็นดอกไม้ที่สวยๆเหมือนกันนะแต่มันเล็ก เล็กก็จึงหนึ่งเอง เนี่ย ดอกนี้ก็สวยนะ ถ้าดูดีๆนะ เริ่มมองเห็นภูเขาพนมรุ้งรักแล้ว เริ่มสูงแล้ว เริ่มได้ยินเสียงนก ครั้งที่สอง เดี๋ยว ผมเดินเดินไปผมเดินแผ่เมตตาไปด้วยดีกว่า เพื่อไม่ให้เป็นการ สูญเปล่านะ เดี๋ยวเพื่อนๆถ้าดูอย่างนี้นะสวยเลยเนี่ยพวก ลาวาเม็ดนะภูเขาไฟนะ บึ้ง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  จริงๆก็ไม่มีอะไรให้ดูเลยนะนอกจากสีเขียว เพื่อนๆนี่เสียงไก่ป่านะ มันจะบินมันตกใจ ที่ผมเดิน เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมเรากำลังเดินขึ้นไปเรื่อยๆนะเนี่ยความลาดชันอะ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเพราะว่าปราสาทอาจจะสร้างทับปล่องภูเขาไฟเอาไว้ ที่ยอดของปล่อง หนึ่งในหลายๆปล่องนะ จริงๆก็เดินมาเป็นระยะเวลานานพอสมควรแล้วนะ ยังไม่ถึงเลยนะ เออโอ้ย สายคล้องขาตั้งหลุด ไม่เป็นไร เออเพื่อนๆอันนี้คือปล่องภูเขาไฟนะนี่ไง นี่นะ เป็นหนึ่งในหลายๆปล่องนะเนี่ยเป็นที่เก็บน้ำสมัยโบราณนะ สมัยเมืองพนมรุ้งอ่ะ เพื่อนๆจะเห็นคันดินนะนี่ไงเป็นคันดินโบราณนะครับ ที่คนโบราณเขาทำไว้เพื่อ เพื่อเสริมปล่องอันนี้กักเก็บน้ำไว้ใช้ใน ชีวิตประจำวันของเขานะ ที่บนภูเขาอันนี้ พอเราเดินมาถึงป้ายตรงนี้นะตรงปล่องภูเขาไฟโบราณนะเพื่อนๆ มันเป็นน่าสนใจมากนะครับเพราะว่าเป็นแบบ เวิ้งขนาดนี้ เนี่ยประมาณ เจ็ดสิบเมตรได้นะความกว้างเส้นผ่าศูนย์กลางนะ ตรงนี้แหละ แล้วก็คันดินโบราณนะทางด้านทิศตะวันตกนะเพื่อนๆอย่าลืมไปเดินสำรวจดูนะ ได้บรรยากาศแบบโบราณเลย อันนี้มีแต่รอยคนมาหา หากบหาเขียดอะไรนี่รอยเท้า ที่แหล่งน้ำนี่แหละ จริงๆผมกำลังเดินหาว่าจะมีเศษพวกภาชนะ ดินเผาอะไรบ้างไหมเนี่ย แต่หายากเลยเพราะว่าเป็นโคลน แล้วก็มีน้ำอยู่เต็มเลย อันนี้นะ แนวคันดินเก็บน้ำบนภูเขานะ ด้านทิศตะวันตกของปล่องภูเขาไฟเขาปลายบัด เพื่อนๆอันนี้แนวคันดินนะคันดินโบราณ อันนี้เป็นปล่องภูเขาไฟ ตอนนี้มียุงเต็มเลย มาเกาะที่ที่หน้าผม เฮ้ยผมกำลังรู้สึกว่าเดินไกลนะเนี่ย เพราะว่าผมไม่ได้วัด ระยะทางจาก จากระยะทางนะแต่ผมจะวัดระยะทางจากเวลา ถ้าใช้เวลามากก็แสดงว่าไกล จริงๆผมไม่ได้หยุดดูอะไรนะผมหยุดดูเศษ ภาชนะเครื่องปั้นนะ ต้องมีแหละแต่อยู่ในโคลน อ้าวพอไม่มีป้ายบอกมันก็ เคว้งๆเหมือนกันนะเนี่ย เรายังไม่หยุดเดินขึ้นที่สูงนะคือกำลังไต่ความสูงไปเรื่อยๆ ออกมาจากตรงนี้ ก็ยังไม่เจออะไรครับ แต่โชคดีมาเจอป้าย เพื่อนๆเวลาไปเดินป่าธรรมชาติแบบนี้นะ เวลาไปนะสนุก แต่ต้องคิดเผื่อตอนกลับไปนะมันเหนื่อย เออนี่ไง เศษเครื่องปั้นดินเผา เจอจนได้เล็กๆนี่ไง นี่ เนี่ยดินเผาเครื่องปั้นดินเผานะ จะไม่เหมือนพวกหินภูเขาไฟเลย เฮ้ยนี่ไง เศษปากหม้อ เฮ้ย นี่ไงเพื่อนๆปากหม้อ ดินเผาสุกอ่ะไม่ใช่ดินเผาแกร่งอ่ะนี่ไง เอ้าโอ้ว้าวนี่ เยอะแยะเลย ใช่แล้วแหละใช่แล้วเพราะว่า คนโบราณเอาหม้อมาใส่น้ำ ผมเดานะ อาจจะไม่ใช่ก็ได้เพราะน่าจะใช้กระบุงที่เป็นสารไม้ไผ่แล้วทาด้วย ทาด้วยชันน่ะมันจะเบากว่าแต่อาจจะใส่น้ำก็ได้เพราะว่าอาจจะเป็นแบบ ด้วยเหตุผลที่ผมไม่รู้ได้นี่ไงแตกเลยก็ลงไปตรงที่เก็บน้ำเมื่อกี้ตรงคันดินโบราณที่เป็นบ่อ น้ำพุร้อนของชาวโรมอ่ะ เนี่ย เฮ้ยมันเต็มไปหมดเลยมันมีหลายสันฐานเลยนะนี่ นี่เต็มไปหมดเลยลานเนี่ย จริงๆมันก็มี อะไรเหมือนที่เมืองพระตำหนักเจ้าหญิงอรพิมนะตอนที่ผมไปถ่ายแล้วเนี่ย พวกเครื่องปั้นที่มีการขีดขีดลายนะครับแบบเนี้ย นี่เลย สวยนะ อันนี้ไงนี่ไงนี่ไงนี่ก้นภาชนะ นี่ อันนี้ไฟแรงสูง นี่ไงสันฐานนี่ อย่างอย่างหนาเลยแกร่งด้วยนะ แต่ก็แตกครับ วันเวลาของเธอได้หมดลงแล้ว ไอ้กระเบื้องรองกับเกลือแบบนี้นะผมเจอเยอะมากเลย เพื่อนๆอันนี้เป็นประจักษ์พยานนะว่าเป็นที่อยู่อาศัยของ นักปกครองชนชั้นสูงแน่นอนครับเพราะว่าชาวเขมรโบราณเขาห้าม มุงด้วยกระเบื้องที่บ้านตัวเองอะ มุงได้แต่หญ้า เหมือน นั่นแหละ อันนี้ไม่ใช่กระเบื้องมุงหลังคาอันนี้ภาชนะ ดินเผาขนาดใหญ่ อันนี้ดินเหนียวอยู่ใกล้ๆแม่น้ำเลยนะเพราะว่ามีซิลิก้าเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมวิบวับวิบวับวิบวับ เป็นดินเหนียวจากใกล้ๆลำธารใกล้แม่น้ำอ่ะมีซิลิก้าสวยดีนะ เหมือนเพชรเลย เฮ้ยมันเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย เพื่อนเอ้ย เนี่ยหลายสันฐานเลยไอ้บางปริดก็มี เนี่ยแบบหนาแบบหนาขึ้นมานิดนึงก็มีแต่เป็น แต่ที่ผมเจอตอนนี้ยังไม่เคลือบนะจะเป็นดินเผาสุก เฮ้ยนี่ไงเคลือบเจอแล้ว พี่น้องเอ้ยนี่ นี่ไง เคลือบแบบจีนนะเดี๋ยวเดี๋ยวพอดูแค่นี้แหละเพราะว่ายุง ยุงเขามาดูด้วยครับยุงเขาเป็น นักศึกษาศิลปะ <laughs> พอฝนตกอย่างนี้นะก็เจอพวกเครื่องเคลือบที่สะท้อนกับแสงเต็มไปหมดเลย อันนี้ลายข้างบนนะ นี่ไง อันนี้เคลือบสองด้านเลย อันนี้สีเขียวไข่กา อันนี้ก็มี อันนี้บาง บางมากเลยแต่ลายงานสวย สุดๆอันนี้ไม่แน่ใจว่าของจีนหรือเปล่านะ เฮ้ยไม่ใช่อันนี้ของเขมร นี่ไง จะเป็นสไตล์เดียวกับ ศิลาโดนนะครับที่สุโขทัยนะเนี่ยสไตล์เดียวกันเลยสีน้ำเคลือบอ่ะเพราะว่าสมัยนั้นสุโขทัยนำช่างจากเขมรไปนะไป ไปพัฒนาศิลปะแขนงนี้เนี่ย เพราะแต่ก่อนเป็นเขมรไงสุโขทัย เยอะแยะเลยเออพอละ ไปเดินดูอันอื่นดีกว่า ถึงแล้วนะเพื่อนๆปราสาทปลายบัดหนึ่ง ตรงนี้ คุ้มค่ากับการเดินทางไหม เนี่ย trekking ถึงจะยาวนานนะแต่ก็ เดี๋ยวผมดูทางที่ออกมาก่อนผมกลัวจำไม่ได้ มันเป็นเหมือนกับ ท่อท่อกาลเวลานะผมรู้สึกนะ เนี่ยครับที่ผมออกมาเมื่อกี้จากรูเมืองลับแลนะ มันเป็นอุโมงค์กาลเวลานะที่เชื่อมเราระหว่าง ปัจจุบันกับ โลกยุคเก่าครับ <laughs> มีแต่คนมาเขียนชื่อตัวเองครับต้นไม้ ชาติ แต่ว่าผมไม่ได้นึกถึง คำอีกสองคำที่ต่อข้างหลังเหมือนที่ทุกคนอาจจะคิดได้นะ แต่ผมกลับคิดในทางพุทธศาสนานะชาติชรามรณะ พระพุทธเจ้าสอนแค่นี้แหละชาติชรามรณะ นี่วิวสวยไหม เพื่อนๆใครจะมารีบมานะเพราะว่าผมสังเกตเห็นนะเนี่ย พญานาคอะเริ่มละลายแล้วนะ ไปตามธรรมชาตินะครับเห็นไหม หินเริ่มกัดกร่อนตัวเองแล้วครับด้วยอากาศแล้วก็ น้ำฝนนะแสงแดด ถึงเวลา ต้อง กลับ ไปสู่พื้นโลก <laughs> ไปสู่กาแล็กซี่ได้เหมือนเดิม วันนี้อากาศแจ่มใสนะครับมองเห็นช่องเขานะครับตาม แนวเทือกเขาพนมรุ้งได้ชัดเจนเลยเห็นไหมเพื่อนๆช่องที่ลงไปเขมรล่างอะ เป๊ะเลยเมืองโบราณขนาดใหญ่อยู่ตรงนี้แต่ก่อน วันนี้นะครับไม่ได้มาสำรวจสถานที่โบราณนะครับเพราะว่าเป็นสถานที่ที่เคยมา ทำคลิปแล้วหลายคลิปแต่ว่าอยากจะนำเสนอเส้นทางเดินนะครับแบบ trekking นะแบบเดินป่าเพื่อมาที่ปราสาทปลายบัดหนึ่งนะครับจากวัดปราสาทปลายบัดหนึ่งเพื่อนๆ ท่านผู้ชมประชาชน ทั่วไปนะครับทุกท่านที่อยากจะมานะครับมาจอดรถไว้แบบที่ผมจอดนะครับแล้วก็เดินมา มีกระติกน้ำสักอันก็ดีแล้วก็เดินมาที่นี่ไกลนิดนึงนะแต่ก็คุ้มค่าดีเพราะว่า มีต้นไม้นะครับบังแต่มีบางช่วงก็โดนแดดเหมือนกันครับต้องมีหมวกมีเสื้อแขนยาวมีกางเกงขายาวนะ แล้วก็วิวก็สวยดีนะมาถึงที่นี่ แล้วก็วันนี้จะไม่เดินดูอะไรแล้วนะเพราะว่าทำหลายคลิปแล้ว แต่ว่าอยาก แสดงให้เห็นว่าเดินมาก็สนุกดีนะไม่ได้เพียงแต่ขับมอเตอร์ไซค์ไม่ได้แต่รถยนต์ ผมไม่ไม่เสี่ยงมาเพราะว่าทางไม่ดีแต่ก็เห็นคนอื่นขับมาตอนที่มาทำคลิป ทริปการเดิน trekking นะครับเดินป่าเดินภูเขาเนี่ยมา ที่ปราสาทปลายบัดหนึ่งในวันนี้นะครับ ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ